อันยองยองสวัสดีทุกคนนะคะขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะ วันนี้ก็มีจี้ระดับ top นะคะเครื่องรางที่ต้องมีมาอีกแล้วนะกับโดรนก๊อปปี้นะคะสายลับโอ้ยกำลังพูดไปเลยไม่กี่ไลน์นะคะ ว่าอาจจะมาแล้วก็มาจริงนะ มีแบบธรรมดากับ super super บอกความสามารถด้วยนะ โอ้ไม่ใช่แค่ skin นะคะเป็นแลนผุด 55% ไม่แสดงผลบวก 5% อุ้ยเป็นแรงผุดที่เยอะนะ ถ้าไม่นับแบบรวมซีรีส์ dark แล้วละเนี่ย แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝั่งตรงข้ามนะคะ โอกาส 80% ยกเว้นค่าผ่านทางแล้วก็ไปที่ไหนก็ได้ 2 ครั้งเป็น jetpack นะคะเคาน์เตอร์ 2 ครั้ง แล้วก็ 70% นะคะ ตกค่าผ่านทางแล้วก็จบเมืองเขานะคะ เรื่องนี้ถือว่าดีมาก ยกเว้นค่าผ่านทางเหรอเอาย้ายค่าผ่านทางที่ถูกคูณ ย้ายคูณเมืองนั่นแหละนะ ก็ทำให้เราจ่ายเมืองถูก แล้วก็กันตายนะ เป็นจี้สำหรับกันตาย พูดง่ายๆก็เป็นจี้สายวิกนะ เป็น jetpack เคาน์เตอร์โดนนั่นแหละ ประมาณนั้น แต่ว่าดีนะเนี่ย ก็เจ้าแม่โดนอย่างเราก็ต้องหาอยู่แล้วนะคะ ก็ฝากความหวังไว้กับพี่เจวอนละกันเรื่องนี้ โอ้เราไปดูดีกว่าหายังไงนะคะ ก็อยู่ไหนละ นี่ 3 4 12นะ ใช้ทอง4ชิ้น ก็มาดูว่าจะเสียเท่าไหร่กันนะคะทุกคน เลทก็
หมดตัวยังไงล่ะ
อะไรนะ
หมดตัวยังไงล่ะ
หมดตัวเลยหรอ 70,000 เลยนะ เลทอยู่ที่ 1.1 นะคะ เริ่มกันดีกว่าผู้ทำเพลงเนาะเราเริ่มกันที่ 70,850 นะคะ จะเหลือเท่าไหร่ ลุ้นล่ะ
รออยู่
3 กล่อง เย้ มาแล้วหนึ่งเออใช่แล้วมาแล้วหนึ่ง 2 ชิ้นแล้วทุกคนก็ออกเร็วอยู่นะ ชิ้นที่3นะทุกคน นี้ออกแน่นอน นี่มาแล้วดิเห็นไหมขี่มุนมันให้จริงๆ4แล้วทุกคนครึ่งทางละฉันว่านะต่อไปนี้ให้คีมุนมาเปิดเถอะแต่ว่ามันบูดเกิน ว้ายมาแล้ว ชิ้นที่5ว้าว หลอกยากเหลือเกินเรื่องนี้ ชิ้นที่6มาแล้วโอ้ยอีก2ชิ้นเท่านั้น สุกแบบนี้มาแน่นอน ชิ้นที่7ชิ้นที่7แล้วเรื่องนี้สาธุโดปติ นี่แหละ ทุกคน ผมแล้ว8ชิ้น หมื่นกว่า 12,000ป่ะ น่ากลัวมากเรื่องนี้ ทุกคนมาดูผลประกอบการเธอดู A สิ50กว่าชิ้นน่ะ A บวก8 A 50เวอร์เกินเรื่องนี้สรุปแล้วนะคะจี้นี้เราหมดไปประมาณ 12,900 เพชรนะเป็นจี้ที่ปิดแพงที่สุดในปีนี้นะคะให้เป็นอันดับหนึ่งแซงโค้งสุดๆนะไม่น่าเชื่อเราจะปิดจี้ตั้ง 10,000 นะมันเป็นไปได้ยังไงเรื่องนี้อีโดนก๊อปปี้สายลับเวนเลยแล้วก็ต้องเติม99อีกหน่อยเด้ นะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับอีเวนต์นี้ยากอยู่นะ 1.1 อ่ะมันไม่มีดวงเลยอ่ะเนี่ยแต่บางคนเราก็ปิดนะเนี่ยในช่องก็ปิด 5,000 บางคนในช่องก็ปิด 7,000 นะคะ เราไม่ไหวเราปิดตั้ง 10,000 นะเป็นปฏิหารนะทุกคนละกันนะคะโอ้ใครทำอีเวนต์นี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันไม่ไหวเก็บเพชรก่อนเสียเยอะเกินรับไม่ได้นะคะเรื่องนี้โอเคไปลาบ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกคน